เราก็จัดการ เอาใบแห้งๆออกทิ้ง เหลือแต่ใบ ตรงนี้ออกมา ให้มองเห็นพระอาทิตย์มั่งนี่ดึงออกมาให้ได้ขนาดนี้ เพราะว่ามันมันแห้ง ตรงนี้ก็เผาใบมันกูดแล้วเอาไผ่ออกเผาออกเลย ตรงนี้ออกมา ให้มองเห็นพระอาทิตย์มั่งนี่ดึงออกมาให้ได้ขนาดนี้ เพราะว่ามันมันแห้ง เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆพาชมสวนอีกแล้ว อะโวคาโด พามาชมแก้วมังกรของเรา กำลังออกอีกสองดอก เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ ฉัน สงสัยไม่มีเงินดาวพอ ยังไม่ยอมออกลูกออกดอกเลย นี่แมงอะไรอ้อลูก ดอกสวยๆแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็มาชมดอกกุหลาบ กุหลาบ ท้าแสงตะพามาชมแก้วมังกรของเรา กำลังออกอีกสองดอก แก้วมังกรยามเช้า ไปทำปุ๋ย ดอกสวยๆแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็มาชมดอกกุหลาบ กุหลาบ ท้าแสงตะพามาชมแก้วมังกรของเรา กำลังออกอีกสองดอก ส้มโอ เนื้อที่แค่นี้ เราก็ปลูกทุกอย่าง ตอนนี้ก็เผาใบมันกูดแล้วเอาไผ่ออกเผาออกเลย มันเป็นซุ้มพวงชมพูหน้าบ้านวัน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีจ้า เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ เดี๋ยวย้ายมา ชะพูเราก็มีนะคะ บอน ย่านาง แก้วมังกรยามเช้า เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ ของเรา หมดแล้ว นี่ราคาแพง ส้มโอ เนื้อที่แค่นี้ เราก็ปลูกทุกอย่าง ฉัน สงสัยไม่มีเงินดาวพอ ยังไม่ยอมออกลูกออกดอกเลย นี่แม่งอะไรอ๋อลูก ไปทำปุ๋ย นี่ เต็มพื้นเลย เราไม่ทิ้งเปล่า เราก็จะเอาใบแห้งๆนี้ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆพาชมสวนอีกแล้ว อะโวคาโด มันเป็นซุ้มพวงชมพูหน้าบ้านมันแห้งแล้ว เราก็ต้องเอาออกไปก่อน เพื่อให้อันใหม่ได้สวยงามตรงนี้ที่มันแห้งๆเราจะดึง เก็บใบไม้แห้ง นี่ ที่มาของเขาคือนี่ ต้นพวงชมพู วัน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีจ้า แก้วมังกรยามเช้า เดี๋ยวย้ายมา ชะพูเราก็มีนะคะ บอน ย่านาง ร้อนจริงๆร้อนจริงๆพาชมสวนอีกแล้ว อะโวคาโด ฉัน สงสัยไม่มีเงินดาวพอ ยังไม่ยอมออกลูกออกดอกเลย นี่แม่งอะไรอ๋อลูกตรงนี้ออกมา ให้มองเห็นพระอาทิตย์มั่งนี่ดึงออกมาให้ได้ขนาดนี้ เพราะว่ามันมันแห้ง เราก็จัดการ เอาใบแห้งๆออก ทิ้ง เหลือแต่ใบ เขียวๆจะได้สดชื่น พระอาทิตย์แจ๊ดเลยวันนี้ ร้อนไม่ร้อนถามใจพระอาทิตย์ดู ที่เก็บได้เมื่อวาน เก็บได้เมื่อวานนี้ใส่เข่ง แล้วก็ตัดใบกล้วยใบกล้วยราคาแพง อันนี้ติดลูกแล้ว เป็นลูกแล้ว ดูดอกมัน อันนี้ติดลูกแล้ว เป็นลูกแล้ว ดูดอกมัน เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ นี่ เต็มพื้นเลย เราไม่ทิ้งเปล่า เราก็จะเอาใบแห้งๆนี้ เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆพาชมสวนอีกแล้ว อะโวคาโด เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ วัน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีจ้า อันนี้ติดลูกแล้ว เป็นลูกแล้ว ดูดอกมัน เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ เก็บใบไม้แห้ง นี่ ที่มาของเขาคือนี่ ต้นพวงชมพู เอ่อแบล็คเบอร์รี่ของเรานี้ ตรงนี้ออกมา ให้มองเห็นพระอาทิตย์มั่งนี่ดึงออกมาให้ได้ขนาดนี้ เพราะว่ามันมันแห้ง แก้วมังกรยามเช้า พามาชมแก้วมังกรของเรา กำลังออกอีกสองดอก เป็นซุ้มพวงชมพูหน้าบ้าน นี่คือฟิกของเราหรือมะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อกำลังออกลูก นั้นมันอยู่ในร่ม เห็นแบล็คเบอร์รี่ไหมกำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก ดอกแบล็คเบอร์รี่ แก้วมังกรยามเช้า ฉัน สงสัยไม่มีเงินดาวพอ ยังไม่ยอมออกลูกออกดอกเลย นี่แม่งอะไรอ้อลูก แก้วมังกรยามเช้า ไปทำปุ๋ย นี่คือฟิกของเราหรือมะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อกำลังออกลูก นั้นมันอยู่ในร่ม ร้อนจริงๆร้อนจริงๆพาชมสวนอีกแล้ว อะโวคาโด เป็นซุ้มพวงชม